Focus is feeding your mind.
การจดจ่อก็คือการที่คุณเนี่ยป้อนสิ่งเหล่านั้นให้กับความคิดหรือจิตใจของคุณ
The gospel is worth focusing on.
ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่คู่ควรเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากในการจดจ่อ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
You know, some of you have uh, finished our online Bible course.
บางคนเองก็ได้จบจากหลักสูตร เอมมาอูสออนไลน์ของเราไปแล้ว
And some of you don't know anything <laughs> about our online Bible course.
แต่บาง คนเองก็อาจจะยังไม่เคยทราบเลยว่าเออเราก็มีหลักสูตรการเรียนพระคัมภีร์ออนไลน์ ด้วย
And so for those who have finished or taken the course,
หรือสำหรับใครก็ตามที่กำลังเรียนอยู่หรือจบไปแล้วก็ตาม
I want to encourage you, please share your testimony about your experience in the comment section.
ผมเองก็อยากจะหนุนใจให้คุณได้เล่าประสบการณ์หรือคำพยานของคุณในการเรียนที่หลักสูตร เอมมาอูส นี้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะ ครับ
You know, and how the teaching and the subjects ha- has helped you in your Christian faith.
ว่าการสอนหรือวิชาต่างๆที่คุณได้เรียนรู้ตรงนี้ไปเนี่ยเป็นประโยชน์อย่างไรบ้างกับการดำเนินชีวิตคริสเตียนด้วยความเชื่อของคุณ
Now, for those who don't know, we have an online Bible course that is designed to help you, uh, walk in the power of the new covenant.
แต่สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ทราบในหลักสูตร เอมมาอูส นี้เนี่ยเราได้ออกแบบเอาไว้เพื่อจะช่วยให้แต่ละคนได้เรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับพลังของการดำเนินชีวิตด้วยพันธสัญญาใหม่
You know, you need to know what is the new covenant.
คุณจำเป็นต้องรู้ด้วยนะว่าพันธสัญญาใหม่นั้นคือ อะไร
You know, what is the power of the new covenant?
และอะไรคือพลังของพันธสัญญาใหม่
You need to be grounded in new covenant truths.
คุณจำเป็นจะต้องหยั่งรากลึกให้มั่นคงในความจริงของพันธสัญญา ใหม่
I tell you, this is the key to the powerful, effective Christian life.
เพราะตรงนี้มันเป็นกุญแจที่จะทำให้คุณได้เห็นชีวิตคริสเตียนที่เต็มไปด้วยพลังแล้วก็มีชัยชนะ
It's impossible to have an effective Christian life without the foundation of the new covenant.
มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะเห็นการเกิดผลอย่างมากมายในชีวิตคริสเตียนถ้าคุณไม่ได้เข้าใจหรือว่าหยั่งรากลึกในความจริงของพันธสัญญาใหม่
And it's one of the reasons why we call this course Emmaus.
และเหตุผลอย่างหนึ่งว่าทำไมเราตั้งชื่อหลักสูตรนี้ว่า เอมมาอู ส
You know, after the resurrection, Jesus appears to two of his disciples
เพราะว่าหลังจากการฟื้นคืนพระชนนั้นพระเยซูได้ปรากฏพระองค์เองกับสาวกสองคน
and shares with them about himself from the Old Testament.
และพระองค์เองก็ได้เปิดเผยให้กับสาวกสองคนนั้นเนี่ยได้รู้จักพระองค์ผ่านทางพันธสัญญาเดิม
Long story short, the Bible says
พระคัมภีร์ก็บอกว่า
that these two disciples experienced something powerful that day.
หลังจากนั้นเนี่ยเหล่าสาวกสองคนนี้ก็ได้รับสิ่งที่มีพลังมากๆเป็นประสบการณ์ใน ชีวิต
It says their eyes were open and their hearts burned.
พระคัมภีร์บอกว่าสายตาของเขาก็เปิดออกและหัวใจของเขาก็เร่าร้อนขึ้น
So the heart of this online Bible school
หัวใจที่แท้จริงสำหรับหลักสูตร เอมมาอูสออนไลน์
uh,
นี้
is to help people see Jesus and his finished work
เพื่ออยากจะช่วยให้ผู้คนได้เห็นพระเยซูคริสต์และการงานที่เสร็จแล้วของพระองค์
so that faith can come alive in our hearts.
เพื่อที่ความเชื่อนี้จะทำงานอย่างเกิดผลในชีวิตของเรา
All right, so you begin with course one.
คุณก็ต้องเริ่มต้นจากการเรียนในหลักสูตรแรกก่อน
Then you take course two.
และหลังจากนั้นก็มีหลักสูตรที่สอง
Now, exciting news for those who have finished course two, we are introducing course three in August.
ก็เป็นข่าวที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับนักศึกษาที่จบจากหลักสูตรที่สองไปแล้วตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเปิดหลักสูตรที่สามในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ
So all I'm saying is we're inviting you to study the Word of God together.
คือ
It will change your life.
เราเองก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้มาศึกษาพระคัมภีร์ร่วมกันกับเรา รับรองเลยว่าความจริงตรงนี้เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณใหม่
You know, let me also say this, that we are living in an information age right now.
และผมเองก็อยากจะบอกแบบนี้ด้วยว่าตอนนี้เรามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรู้มากมาย
You can be literally on your bed with your phone and access all kinds of information.
คุณอาจจะนอนอยู่บนที่นอนแล้วก็ใช้โทรศัพท์ของคุณในการที่จะเข้าไปในโลกอินเทอร์เน็ตแล้วก็ได้ความรู้ได้ข่าวสารต่างๆนานามากมาย
But most of the information we receive
แต่อย่าลืมว่าข้อมูลข่าวสารส่วนมากแล้วเนี่ยที่เราได้รับมา
will not help us to focus on God.
ไม่ได้เป็นประโยชน์กับเราในการที่จะช่วยให้เราจดจ่อที่พระเจ้าเลย
In fact, it'll weaken our faith.
ยิ่งเราเนี่ยรับข้อมูลข่าวสารไปมากๆก็ยิ่งทำให้ความเชื่อของเราอ่อนแอ ลง
And so we must receive information from the Word of God.
เราจึงจำเป็นจะต้องรับข้อมูลข่าวสารจากถ้อยคำของพระเจ้าเอาไว้ทุกวัน
And this is not about becoming religious.
แต่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้บอกว่าอยากจะเป็นคนที่เคร่งศาสนานะ
No, this is about living the abundant, victorious, fruitful life God has called us to.
แต่เป็นเรื่องของการที่เราเองก็อยากจะดำเนินชีวิตคริสเตียนที่เต็มไปด้วยชีวิตที่ครบบริบูรณ์อย่างมีชัยชนะและก็ประสบความสำเร็จในการทรงเรียกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงเรียกเรา
So let me continue to challenge you concerning the power of right focus.
ผมเองก็อยากที่จะหนุนใจกับคุณต่อในการที่จะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้เสมอ
To be distracted away from God,
เพราะว่าถ้าเราถูกดึงความสนใจออกไปจากพระเจ้า
remember, will always work against us.
อย่าลืมนะว่ามันก็จะเกิดผลเสียกับเราเสมอ
To maintain right focus on God
แต่การที่เราสามารถรักษาการจดจ่อที่ถูกต้องไว้กับพระเจ้าได้เสมอ
is the key to everything.
ก็จะเป็นกุญแจที่จะทำให้เราเห็นสิ่งดีๆทั้งหมดเกิดขึ้น ได้
And that's why one of the weapons of the enemy
แล้วอาวุธชิ้นหนึ่งของศัตรู
is to distract you from God.
คือการดึงความสนใจของคุณออกไปจากพระเจ้า
Fight for right focus daily.
อย่าลืมที่จะต่อสู้กับการจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้ทุกวัน
And you will live an elevated life. You'll be above circumstances.
แล้วคุณจะเห็นว่าการดำเนินชีวิตของคุณเนี่ยมันอยู่เหนือปัญหาอยู่เหนือทุกสถานการณ์ได้จริงๆนะ
Above, you know, emotional turmoil.
หรือว่าอยู่เหนือความรู้สึกอารมณ์ที่มันจะขุ่นมัวที่มันจะดูไม่สดใส
You, you, you'll be above fear.
คุณก็จะอยู่เหนือความ กลัว
You know, that's the power of right focus.
และตรงนั้นก็เกิดขึ้นจากพลังของการจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้อง
Uh, let's read together Philippians four eight.
ให้เราอ่านในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปด
Now, this is written to Christians, by the way.
ในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้จริงๆแล้วเขียนไปถึงคนที่เป็น คริสเตียน
Says, finally, brothers, whatever is true, whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there's any excellence, if there's anything worthy of praise, think about these things.
ดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งที่ยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ทรงคุณ คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดู
You know, it's interesting because Paul is writing this letter from the prison.
ก็น่าสนใจมากเพราะว่าเปาโลเนี่ยในขณะที่เขาเขียนจดหมายฉบับนี้เขาอยู่ในเรือนจำ
I don't know about you, but if we are thrown into prison for not doing anything wrong,
ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงนะ แต่ผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยถูกจับขังคุกโดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
I think most of us will feel sorry for ourselves and totally get distracted complaining about our situation.
เราเองก็คงจะรู้สึกว่าไม่สามารถจดจ่อกับอะไรที่ดีๆได้ แล้วชีวิตทั้งวันมันก็คงจะบ่นแต่เรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตของเราเนี่ยมันน่าสงสาร มันน่าหดหู่
I don't think we'd be focused on God.
ผมคิดว่าเราคงไม่อยากจะจดจ่อที่พระเจ้าด้วยซ้ำ
Right? But Paul was in prison,
แต่เปาโลในขณะนี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำ
and yet he maintained a right focus.
แต่เขาเองก็พยายามรักษาการจดจ่อที่ถูกต้องเอาไว้เสมอ
He maintained his focus on God, on the gospel, on his relationship with Jesus Christ.
เขาพยายามที่จะรักษาที่พระเจ้า เอ่อ รักษาการจดจ่อของเขาไว้ที่พระเจ้าที่ ที่ข่าวประเสริฐ
That's why he had the motivation and the strength to encourage people who are outside.
เขาก็เลยมีกำลังใจที่จะไปหนุนใจผู้คนที่อยู่นอกเรือนจำ
You know, you cannot do that without being focused on God.
ถ้าคุณไม่จดจ่อที่พระเจ้าจริงๆนะ คุณไม่สามารถจะทำอะไรแบบนั้นได้หรอก
And notice he's exhorting people who are on the outside
และตรงนี้เนี่ยเขากำลังหนุนจิตชูใจผู้คนที่อยู่นอกเรือนจำ
and to have right thinking, to have the right focus in your mind.
ที่จะมีการจดจ่อหรือว่ามีความคิดที่ถูกต้องเอาไว้เสมอ
Notice the last line says, think about these things.
ให้เราดูในส่วนสุดท้ายบอกว่าขอจงใคร่ครวญดูในสิ่งเหล่านี้
Paul understood the power of right focus.
เพราะเปาโลเนี่ยเขามีความเข้าใจถึงพลังของการจดจ่อ
He's saying the direction of your thinking,
เขาบอกว่าทิศทางในการคิดของ คุณ
you know, will de- determine the direction of everything in your life.
มันก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางที่คุณจะไปไม่ว่าจะในเรื่องไหนของชีวิตก็ตาม
The condition of our soul,
จิตใจของเราเป็นอย่างไร
uh, how we view everything,
เรามีมุมมองกับทุกเรื่องยังไง
will be determined by the focus of our mind.
ก็จะถูกกำหนดด้วยการจดจ่อที่อยู่ในความคิดของเรา
And so he says here,
ในข้อนี้เขาบอกว่า
what should we think about?
และเราควรจะคิดถึงอะไร
Right?
ดี
He says, whatever is true.
เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่จริงอะ
Whatever is true.
สิ่งที่จริง
Are we focused on what is true?
เรากำลังจดจ่อกับสิ่งที่เป็นความจริงไหม
You know, we know that there's a lot of, you know, fake news around us.
เราก็รู้ว่ามันมีข่าวปลอมเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นรอบตัว เรา
A lot of things that has nothing to do with the truth of God's word.
แล้วสิ่งต่างๆมากมายที่มันก็ไม่ได้ตรงกันกับความจริงจากถ้อยคำของพระเจ้าด้วย
And we end up, you know, focusing on these things, thinking about these things.
แต่ถ้าเราเนี่ยจบลงด้วยการไปใคร่ครวญไปคิดถึงแต่สิ่งเหล่านี้
But the scripture here says,
ตรงนี้เนี่ยพระคัมภีร์บอกกับเราว่า
think about what is true. Focus on what is true.
ให้เรานั้นน่ะใคร่ครวญนะจดจ่อกับสิ่งที่เป็นความ จริง
And guess what? Get God's word and the gospel is always true.
และถ้อยคำของพระเจ้าและข่าวประเสริฐนั้นเป็นความ จริง
So when you focus on the gospel, when you focus on the word of God,
เมื่อคุณจดจ่อที่ถ้อยคำจดจ่อที่ข่าวประเสริฐของพระเจ้า
you are focusing on truth.
คุณก็กำลังจดจ่อกับสิ่งที่เป็นความจริงอยู่
Right? And that's powerful.
และตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่มีพลังมากๆสิ่งที่น่านับถือ
Whatever is honorable, whatever is just,
สิ่งที่ยุติธรรม
pure,
สิ่งที่บริสุทธิ์
lovely,
สิ่งที่น่ารัก
commendable,
สิ่งที่ทรงคุณ
worthy of praise.
สิ่งที่คู่ควรต่อการสรรเสริญ
You know, I don't know about you, but this is describing the gospel.
ผมไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงนะ แต่ผมมั่นใจว่าตรงนี้เป็นการขยายความให้เราเห็นถึงข่าวประเสริฐ
You know, and, and, and in the context also that's true.
และจากในบริบทตรงนี้ก็เป็นความจริงด้วย
Because Paul is talking about the gospel.
เพราะเปาโลเองเขาต้องการพูดถึงข่าวประเสริฐ
And so the gospel is worth focusing on.
ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆที่เราจะจดจ่อ
So every day,
ทุกๆวัน
whatever you listen to, make sure it's the gospel.
อะไรก็ตามที่คุณฟังอยู่คุณต้องแน่ใจนะว่ามีพื้นฐานมาจากข่าวประเสริฐด้วย
Whatever you read, books or whatever it is, make sure it's the gospel.
ไม่ว่าคุณจะอ่านหนังสืออะไรยังไงก็ตามต้องแน่ใจว่าเป็นเนื้อเรื่องหรือเป็นเนื้อหาของข่าวประเสริฐ
Because whatever you listen to, whatever you read, you're feeding your mind.
อะไรก็ตามที่คุณฟังอะไรก็ตามที่คุณอ่านอย่าลืมนะว่าคุณกำลังป้อนสิ่งเหล่านี้ให้กับความคิดของคุณ
That, that's what it is. Focus is feeding your, yourself, your mind.
การจดจ่อก็คือการที่คุณเนี่ยป้อนสิ่งเหล่านั้นให้กับความคิดหรือจิตใจของคุณ
The gospel is worth focusing on.
ข่าวประเสริฐเป็นสิ่งที่คู่ควรเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากในการจดจ่อ
And you know, it is in the same letter Paul says,
และในจดหมายฉบับเดียวกันนี้เปาโลก็ได้บอกอีกว่า
I have kept the faith, I have finished the race.
ข้าพเจ้าได้รักษาความเชื่อไว้จนถึงที่สุดข้าพเจ้าได้มาถึงเส้น ชัย
You know, Paul learned how to focus on God
เปาโลเนี่ยเขาเรียนรู้ที่จะจดจ่อที่พระเจ้า
and thereby protect his faith and finish the race God has given him.
เขาจึงสามารถที่จะปกป้องความเชื่อนั้นเอาไว้และก็ทำให้เขาไปถึงเส้นชัยในเส้นทางที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เขา ได้
And we all know this distraction is something we have to fight every single day of our lives.
เรารู้แล้วใช่ไหมว่าการจดจ่อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องต่อสู้ที่จะจดจ่อในสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้ทุกวัน
You know, one of the signs of maturity and wisdom
สัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกให้เห็นว่าคนนี้เนี่ยมีความเติบโตหรือมีสติปัญญา
is knowing what to ignore
ก็คือเขารู้ว่าเรื่องไหนไม่ควรสนใจ
and knowing what to focus on.
แล้วเรื่องไหนควรจะจดจ่อ
You know, everything, everything in your life is calling for your attention.
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ในชีวิตเนี่ยมันเรียกร้องความสนใจจากคุณทั้งหมด แหละ
But you make the choice what you're gonna ignore, what you're gonna focus on.
แต่คุณต้องเลือกเองนะว่าคุณจะให้ความสนใจกับเรื่องไหน แล้วก็ไม่สนใจเรื่องไหน
If it's not true,
เพราะถ้าไม่จริงอ่ะ
well, I'll not focus on it.
มันก็ไม่สนใจดีกว่า
If it's not lovely, if it's not pure, I'll not focus on it.
ถ้าไม่ใช่สิ่งที่บริสุทธิ์ที่ไม่ใช่สิ่งที่น่ารักก็ไม่สนใจดีกว่า
But if it's anything is of God,
แต่ถ้าเป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้า
that's what I choose to focus on.
ฉันเลือกที่จะจดจ่อในสิ่งนี้
And that brings life into every area.
และมันก็จะทำให้เกิดความมีชีวิตชีวาขึ้นในทุกๆด้า น
And so once again, let me remind you this.
อีกครั้งหนึ่งผมเองก็อยากจะย้ำกับคุณว่า
This is the real spiritual warfare.
อันนี้มันคือสงครามฝ่ายวิญญาณของจริงเลย
This is the scheme of the devil
และอันนี้ก็ถือว่าเป็นกลอุบายอันหนึ่งของมารด้วย
to distract you from God.
ที่จะดึงความสนใจของคุณออกไปจากพระเจ้า
And many Christians don't give importance to this.
หลายๆคนไม่ค่อยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง นี้
And that's not, that's why they are not able to walk in what God has for them.
ก็เลยทำให้เขาไม่สามารถดำเนินชีวิตในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้กับเขา ได้
Now, we all know everything has been provided by grace.
เราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมสิ่งมากมายไว้ให้กับเราโดยพระคุณของ พระองค์
But we access by faith.
แต่อย่าลืมนะว่าเราจะรับสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยความ เชื่อ
And it's only by right focus that our faith works.
แล้วการจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นที่จะทำให้ความเชื่อของเราทำงาน
I hope you think deeply about this today.
ผมหวังว่าวันนี้เนี่ยคุณจะคิดใคร่ครวญถึงสิ่งนี้แบบลึกซึ้งเลย
And do everything you can to maintain right focus.
แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างเท่าที่คุณจะทำได้เพื่อจะจดจ่อกับสิ่งที่ถูกต้องเอาไว้
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานนะครับ
Father, we thank you for your word.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์
Thank you for the Holy Spirit
ขอบคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์
who helps us to apply your word.
ที่พระองค์ช่วยให้เรานำถ้อยคำของพระองค์ไป ใช้
We thank you for favor, your blessing, your wisdom for this day.
ขอบคุณสำหรับความโปรดปรานพระพรและสติปัญญาของพระองค์ในวันนี้
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. See you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ และยังไงกลับมาพบกันใหม่